สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับรายการเตือนภัยไซเบอร์
บ เตือนภัยไซเบอร์
วันนี้นะคะอยู่กับน้องหนิง ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรค่ะ
ครับผมพันตำรวจตรีวิศาล ศรีกันจันทร์ครับสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้วครับ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาเยอะเหลือเกินนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ วันนี้เราจะมาขอเตือนทุกท่านแล้วก็เน้นย้ำค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลย
ครับ
ของมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนรวมถึงเด็กเยาวชนของเรานะคะ ให้เปิดบัญชีม้านั่นก็คือมิจฉาชีพหลอกให้เปิดบัญชีม้านั่นเองค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่เยาวชนที่หลังจากปีที่แล้วจบการศึกษานะครับหรือเรียกว่าจบม
อืม ค่ะ
หก หรือบางทีก็จบปวช ปวส ก็จะไป สมัครงาน
ค่ะ
สมัครงานออนไลน์หรือไปสัมภาษณ์งานตามแหล่งที่เปิดให้ทำงานก็ปรากฏว่ามิจฉาชีพก็ใช้โอกาสที่คนตกงาน
อืม
นะครับก็ เชิญ
มาหลอกลวง
หลอกให้ไปทำงานนะเมื่อมาทำงานแล้วก็
ค่ะ
ก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันทางออนไลน์กันนะครับทาง Facebook บ้างทาง Instagram บ้างทาง Messenger บ้างบอกว่าให้รับงานแล้ว
อืม
นะครับคุณจะได้รับงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตรงนี้จะเป็นงานของคุณนะครับคุณจะต้องทำงานตรงนี้ส่งส่งอย่างเช่นทำ Excel ทำ PowerPoint
อืม ค่ะ
หรือว่าทำ
ให้ทำงานออนไลน์ส่ง
อาจารย์ส่งไลน์ส่งหรือว่าให้กดไลค์
ค่ะ
Facebook หรือว่ากดไลค์ YouTube แล้วก็แคปหน้าจอในส่วนที่ตัวเองทำงานนะครับว่าได้กดจริงนะครับแล้วก็ก็ส่งไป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 ประมาณสักสิบยี่สิบที่เรากดไปเขาก็จะมีเงินโอนมาให้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเปิดบัญชีใหม่
ทำงานอา ทำงานจริง อืมค่ะ อืม
นะครับเปิดบัญชีใหม่ไม่ใช้บัญชีเดิมนะครับทางผู้เสียหายที่เป็นเยาวชนหรือเป็นวัยรุ่นหรือผู้ที่จบการศึกษาระดับม หก หรือว่าปวชนะครับประมาณนี้ก็ ไปเปิดบัญชีนะครับหลายรายก็ไปเปิดบัญชีนะครับเราก็แจ้งเลขที่บัญชีไปนะครับเมื่อแจ้งเลขที่บัญชีอะไรแล้ว มิจฉาชีพก็ไปหลอกอีกเหมือนเดิม
อา
ก็ไปหลอกทางอื่น
ค่ะ
ก็หมายความว่าจะหลอกฟัง
หลอกนายอ่านายเอแล้วก็ไปหลอกนายบ
บีมามาบีนะครับผมว่าอ่าอย่างเช่นนาย
ี ค่ะ
เอ จ่ายค่าสมัคร
อา
ใช่ไหมฮะจ่ายค่าสมัครทำงานออนไลน์ก็ให้โอนเงินเข้า
ค่ะ บัญชีนายเอ
บัญชีนี้อ่าครับผม
อ่านายเอในหลอกนายเอให้โอนเงินเข้าบัญชีนายบี
อะไรบีครับพอบัญชีไดบีได้เงินมาก็เชื่อว่าตัวเองได้เงินจากการทำงานก็ทำงานต่อดังนั้น
อา ค่ะ อืม
อีกสักครู่ก็ปรากฏว่านายนาย ซี ก็โอนเงินมาให้นาย
ค่ะ
บี
อา
นายนาย ซี ก็โอนเงินให้นาย เอกลับไปกลับมา
เออ สลับกันไขว้กันไปไขว้กันมาค่ะ
สบาย ครับผม จะมาจุดพีคที่ตรงไหนครับ
เออ
จบพีคที่ถ้าอยากได้งาน ที่ได้รายได้ตอบแทนสูงต้องใช้เขาเรียกว่าระดับของ คนทำงานในระดับเรียกว่าโปรโมชั่นนี้
อืม อ๋อค่ะ
อ่าถ้าใช้ถ้าจะทำงานในเรทที่อัตราสูงต้องสมัครระดับพรีเมียม
ค่ะ
อ่าระดับ
อ๋อ
วี ไอพี
อยากได้เงินเดือน หมื่นหนึ่งต้องเสียค่าสมัครนะ
อ่า
สองพันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ?
ครับผมใช่ครับเพื่อจะได้ซื้อโปรโมชั่นนี้
ค่ะ
ผู้เสียหายก็ใช้บัญชีของตัวเองนะฮะหมายถึงว่าบัญชีที่เป็นบัญชีม้านะครับรับเงินจากผู้เสียหายอีกทอดหนึ่งนะครับ
อา แต่ว่าผู้เสียหายคือไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้า
ไม่รู้ตัวเออครับ ใช่ไม่รู้ครับก็ใช้คำว่าไม่รู้ต่อต่อบัญชีม้านะครับแต่ก็เมื่อโอนเข้ามาก็ปรากฏว่าเงินที่ผู้เสียหายรายอื่นโอนเข้ามานั้นเขาก็ยืนยันนะมีการพูดคุยกันนะครับเพราะว่ากลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบว่าทำงานออนไลน์กัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ในกลุ่มในคอมเมนต์ก็จะถามกันนะครับต่างคนก็ต่างรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก
ค่ะ อืม
อืมปรากฏว่าต่างคนก็เลยต่างแจ้งเข้าหากันอันนี้ก็แล้วรวมถึงบางคนนะครับไปมีความถูกถูกมิจฉาชีพบางคนมาหลอกให้รักด้วยหลอกหลอกให้รักก็คือว่าหลอกอยู่ด้วยกันในตัวตนจริงๆนะครับไปเจอกันรักกันชอบพอกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาบัญชีที่เปิดเนี่ยครับเป็นบัญชีรับเงินจากผู้เสียหาย
อืม
โดยเชื่อว่าตัวเองนั้นรักผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้จะหาเงินเข้ามาบัญชี้เราแล้วเราก็จะโทนเงินไอถอนเงินให้
อา หาเงินให อา อืม
ปรากฏว่า <laughs> ก็ก็อันนี้เป็นข่าวในในโซเชียลว่าถูกหลอกให้รักแล้วใช้บัญชีเพื่อใช้เป็นบัญชีม้าเจ้าหน้าที่ก็หลังจากผู้เสียหายแจ้งความก็ออกหมายเรียกสุดท้ายกลายเป็นหมายจับเนื่องจากเสียหายจำนวนมาก
อืม ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปจับน้องผู้ชายคนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็กลายว่าตัวเองเป็นบัญชีม้าเขาก็พูดว่าผมถูกใช้เป็นบัญชีม้า
โอ้โฮ ผมไม่รู้ผมถูกหลอก
ผมไม่รู้ ใช่
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ภัยออนไลน์มันน่ากลัวมากเลยนะคะ
นะ ครับผมใช่ครับผมน้องเขาเสียใจร้องไห้ก็
เออ
สามารถค้นได้นะครับในเคสตรงนี้นะครับ
อืม
ผมก็มาศึกษาเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่เรียกว่าไม่ได้ว่าจ้างให้เปิดบัญชีแต่ว่าหลอกให้ว่ามีงานแต่ต้องเปิดบัญชีอย่างนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าใช้ช่องทางใช้ทุกรูปแบบเพื่อให้ผู้เสียหายเกิดความเชื่อมั่นว่าการเปิดบัญชีธนาคารนั้นไม่น่าจะเสียหายแต่การเอาไปใช้กลับเป็นการทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับเพราะงั้นแล้ว
อืม มีงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ ถูกหมายจับด้วย
อ่าครับถูกจับต่อต่อต่ออ่าในทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ารู้ตัวรู้ตนว่าอยู่ที่ไหนนะครับแล้วน้องเขาก็เป็นคนบริสุทธิ์นะในตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็เมื่อถูกจับแล้วก็รับสารภาพว่าเขานั้นมีเงินเข้ามาจริงแล้วเขาเข้าถอนเงินให้กับแฟนจริงแฟนที่เป็นผู้หญิงจริงโดยเพิ่งมาทราบว่าเป็นการใช้บัญชีเขาเป็นบัญชีม้านั่นเองนะครับผม
อา อา อืม ค่ะ อืม อา โอ้โฮ มิจฉาชีพมาหลอกลวงนะคะ ในทุกรูปแบบจริง ๆ ทั้งบัญชีม้าถูกหลอกลวงให้รัก
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า ปนกันเลยรวม <laughs> ครับผม
เตือนภัยทุกท่านนะคะ เตือนภัยทุกท่าน โดยเฉพาะภัยที่กับออนไลน์ ภัยกับไซเบอร์นี่แหละค่ะ
ครับ
ท่านจะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ แล้วก็เสียทรัพย์สินด้วย
ใช่ครับ
เสียเงินด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านอย่าลืมนะคะ โทรไปที่สายด่วน
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ เราจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันระวัด ระมัดระวังภัยออนไลน์ที่มาในทุกๆรูปแบบค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการเตือนภัยไซเบอร์แล้วนะคะ
เตือนภัยไซเบอร์
กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ